สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มีโอกาสได้เข้ากรุงเทพนะครับก็เดินทางออกจากบ้านเฮามาก็ประมาณ4โมงกว่านะครับบัดนี้มาถึงวัดตะแบกนะครับบรรยากาศได้ผมก็เลยถ่ายบรรยากาศ จากวัดตะแบกนะครับลงไปอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าเป็นจังใดแน่นี่คือบรรยากาศวัดตะแบกนะครับอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับนี่ บรรยากาศของ วัดตะแบกเนาะครับก่อนลงเขาเนาะอันนี้คลิปนี้ผมถ่ายตั้งแต่ตอนแลงของมื้อวานนี้เนาะครับ ผมเดินทางมาแต่ตอนแลงเมื่อวานนี้เนาะนี่คือบรรยากาศขาลงนะครับนี่คือนี่ทางรถไฟเด้อพี่น้องทางรถไฟ ทางรถไฟ นี่ ผู้ใด เคยผ่านเส้นนี้ก็ที่จำได้เนาะครับเคยเที่ยวเคยผ่านทางมาก็สิจำได้ ทางขวามือเขาก็สิเป็นวัดเนาะครับวัดที่เพิ่น มีพญานาคนะครับมีพญานาคตัวใหญ่ๆอยู่ทางขวามือนะครับถ้าผู้ใดมาจากกรุงเทพก็ที่อยู่ซ้ายมือนะครับสำหรับวัดนี้เนาะ แต่ว่าผมบ่ได้มาร่วมบุญนำเพิ่นเลยครับก็บ่มี โอกาสได้แวะเลยถ้ามีโอกาสเดียวที่มา ร่วมทำบุญครับแล้วก็มารีวิววัดนี้ให้พี่น้องเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดแน่เนาะครับ พอผมขี่ผ่านมาผมก็เก็บภาพตลอดนะครับมารอบใดก็เก็บภาพวัดนี้ตลอดเลยตั้งแต่เพิ่นเริ่มก่อสร้างมาพุ่นพี่น้อง จนฮอดเพิ่นบวงสรวงผมก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับนี่คือตอน แลงๆเนาะครับ ช่วงตะเวนใกล้จะตกเนาะครับบรรยากาศดีดีพี่น้องขาลงเขาแล้วก็วิวสวยๆถ้ามีโอกาสที่ไปเก็บภาพของ อำเภอเทพสถิตมาฝากพี่ฝากน้องหลายๆเนาะครับเพราะว่า ช่วงตะเวนตกดินนะครับบรรยากาศดีแล้วก็หม้องถ่ายรูปหลายครับ ถ่ายรูปเนี่ยช่วงตะเวนตกดินเนี่ยงามหลายหม้องครับ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาและก็เลือกช่วงที่เราไปนำเนาะครับ แต่ว่าช่วงนี้ครับบรรยากาศดีแล้วก็เห็นพระอาทิตย์ดวงใหญ่พร้อมครับควรสิไปถ่ายเก็บบรรยากาศไว้แต่ว่าต้องหาโอกาสจักหน่อยครับช่วงนี้ยังบ่มีเวลาเลย ต้อง เฮ็ดอ้อยให้มันแล้วก่อนนะครับปลูกอ้อยให้แล้วก่อนแล้วก็ เสียหญ้ามันให้มันเสร็จมันแล้วทุกอย่างก่อนนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวที่มาเก็บภาพบรรยากาศ ของ <laughs> อำเภอเทพสถิตแบบเต็มๆให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับถึงช่วงยามมื้อเช้าถึงยามมื้อแลงเนาะครับ ว่ามันสิสวยขนาดใดแต่ผมเห็นมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยครับสำหรับอำเภอเทพสถิตเนี่ย แต่ว่ามันไกลจากบ้านผมเนาะครับส่วนที่เดินทางมาก็ใช้เวลาชั่วโมงกว่านะครับ จากบ้านหนองบัวระเวมาฮอดเทพสถิตก็70กิโลพอดีเนาะครับก็ ขี่รถก็ประมาณชั่วโมงนิดๆเนาะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์เนาะนี่ขาลงเขาครับบรรยากาศ ตะเวนตกดินครับงามงามพี่น้อง แล้วก็รถบ่หลายปานใดครับรถก็แล่นคล่องดีอยู่ นะครับช่วงแลงๆก็ขับขี่สะดวกสบายแน่ นี่ครับแต่ว่าเส้นถนนจะบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะครับช่วงนี้รถหนักรถอ้อยแล่นหลายก็ เส้นถนนก็สิบ่เห็นเนาะครับ ครับบ่เห็นเส้นถนนแล้ว แต่ว่าบรรยากาศนี่บ่ต้องห่วงครับ ขาลงเขานี่ โอ้ ฟินหลายพี่น้อง ก็เลยถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ว่ามันจะสวยขนาดใดเนาะครับ นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศขาลงเขามาฝาก แล้วก็บรรยากาศนี่จักสิบรรยายจั่งใดเนาะครับ ต้องผู้ใดขี่รถผ่านมาเคยผ่านช่วงนี้ก็สิรู้เองเนาะครับ ว่ามันสวยอีหลีเนาะครับ ขาลงไปลำสนธินะครับ มุมนี้ก็สวยพี่น้อง พอเฮาเลี้ยวขวาออกไปเนี่ยนะครับ พอหลุดโค้งไปนี่ก็พอดีเลยครับ มุมนี้จะงามครับ ถ้ามารอถ่ายช่วงตะเว็นตกดินนะครับ มุมนี้จะสวยมากเลยพี่น้อง ยอมรับว่าบรรยากาศดีครับ เนี่ยครับ จะมองเห็นตัวของส่วนของอำเภออันนั้นนะครับ ลำสนธินะครับ เนี่ยมุมเนี่ยสวยพี่น้อง ผมขอบอกเลย ถ้ามีโอกาสตะเว็นตกดินมาอยู่หม่องซื่อถนนพอดีเนี่ย ผมจะมาถ่ายรูปมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สำหรับคลิปนี้สิขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมนำแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามชมคลิปผมจนจบจนฮอดวินาทีสุดท้ายเนาะครับ ขอบคุณครับ